อ่าก็สวัสดีครับเพื่อนๆมาพบกับผมช่อง Nay FingerIceStyle นะครับ อ่าคลิปนี้ผมจะมาสอนเพลง แสงจันทร์นะครับของมาริโอน่านะครับ อ่าสำหรับใครที่เข้ามาครั้งแรกที่ยังไม่ได้ฟังคลิปผมเต็มๆนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ ด้านล่างคลิปนะครับก็เข้าไปฟังกันได้นะครับ อ่าใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับอ่าสำหรับใครที่อยากจะให้ผมสอนเพลงไหนใน ในเพลงในช่องที่ผมเล่นนะครับก็ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็เพลง แสงจันทร์ของมาริโอน่าก็อยู่ในคีย์ C นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนท่อน intro ของเพลงนะครับท่อนขึ้นท่อนแรกนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้ฟัง หนึ่งรอบก่อนครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับมาเริ่มกันเลยนะครับ อ่าเริ่มวรรคแรกกันเลยนะครับ อ่าคอร์ด C ก่อนนะครับ อ่าตรงนี้เราจะเล่นเบส C นะครับพร้อมกันนะครับ อ่าระหว่างสายที่สองช่องที่หนึ่งนะครับ อ่านิ้วชี้ของเราก็พูออฟออกมานะครับ แบบนี้ครับ พูออฟออกมา แล้วก็กดลงมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็นิ้วก้อยก็มาอยู่ตรงสายที่หนึ่งช่องที่สามครับ อ่าดังแบบนี้นะครับ แล้วก็รวมกันเป็นนะครับ อ่าแบบนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ อ่า ตรงนี้ผมก็กดสายลงมานะครับ กดสายแล้วก็ ดึงลงมานะครับ แบบนี้ครับ มันจะเป็นเสียงนี้นะครับจริงๆ แบบนี้ครับ ถ้าเป็นเราสไลด์นะครับ แต่อันนี้ผมจะใช้การ ดาวสายลงมานะครับ แล้วก็ไปตรง ช่องที่สองเลยนะครับก็ ช่วงที่เราดาวลงมานะครับ ดาวสายลงมา อ่าแล้วก็ เปิดสายไปช่องที่สองเลยนะครับ เสียงจะดังแบบนี้ครับ อ่าแบบนี้ครับ เดี๋ยวรวมกับคอร์ด C นะครับ อ่าแบบนี้ครับ แล้วก็วรรคต่อไปครับ อ่า ตรงนี้ก็อยู่ใน pull off เหมือนเดิมนะครับ ช่องที่สายที่สองช่องที่หนึ่งนะครับ ดีดแล้วก็ pull off ออกมา แล้วก็กดลงมาอีกครั้งหนึ่ง แบบนี้ครับ ตรงนี้ก็อยู่สายที่หนึ่งช่องที่สามนะครับ สไลด์มาช่องที่ห้านะครับ แบบนี้ครับ อ่า แล้วก็เล่นในคอร์ด A minor ครับ อ่าแบบนี้ครับ อ่าแล้วก็วรรคต่อไปครับ อ่าแบบนี้นะครับ คอร์ด D minor นะครับ อ่าเบส D minor ก็จะ เล่นพร้อมกับสายที่หนึ่งช่องที่หนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ อ่าดีดสายที่หนึ่งครับ แล้วก็ปล่อย แล้วก็กดลงมาที่เดิม อ่าเสียงนี้อยู่สายที่สามช่องที่สองนะครับ ได้แบบนี้นะครับ อ่าแล้วเล่นรวมกับเล่นในคอร์ด D minor ครับ อ่า แล้วก็ต่อไปครับ อันนี้สายที่สามช่องที่สองนะครับ แล้วก็สายที่สองช่องที่สามนะครับ เสียงนี้นะครับ แล้วก็สายที่สองช่องที่หนึ่ง แล้วก็ปล่อย ได้แบบนี้ครับ แบบนี้ครับ รวมกับ D minor ท่อนแรกนะครับ แบบนี้ครับแล้วก็มาดีด สายที่สามช่องที่สองอีกครั้งหนึ่ง สายที่สามช่องที่สองจะเล่นสองครั้งนะครับ ครั้งที่หนึ่งแล้วก็ดีดอีกครั้งหนึ่ง แบบนี้นะครับ สายเปล่าสายที่สองนะครับสายเปล่าสายที่สองตอนเราจะไปคอร์ด G นะครับ ตอนที่เราไปคอร์ด G นะครับจะเล่นพร้อมกับเบส G เลยนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้ครับเดี๋ยวผมเล่น D minor กับคอร์ด G รวมให้อีกครั้งนะครับจะได้เห็นภาพนะครับ แบบนี้ครับ อ่าแล้วก็ต่อไปนะครับ อันนี้ยังอยู่ในคอร์ด G นะครับ อ่าตรงนี้จะเป็นสายเปล่านะครับ สายเปล่าสายที่สามนะครับ ตรงนี้ครับ แล้วก็มาสายที่สองช่องที่หนึ่งนะครับ สายที่สามสายเปล่าจะอยู่ตรงกลางตลอดเสียงจะอยู่ตรงกลางตลอดนะครับ แบบนี้ครับ แบบนี้นะครับ เสียงนี้ก็อยู่สายที่สองช่องที่สามนะครับ แบบนี้ครับ แบบนี้ครับแล้วก็วรรคต่อไปครับ จะมาลงคอร์ด C นะครับ ตัวเชื่อมระหว่างคอร์ด G กับ C จะอยู่ตรงนี้ครับจะเป็นตัวเชื่อมนะครับ สายที่สามช่องที่สองนะครับ จะดังแบบนี้ครับสองรอบ ปล่อยก่อนนะครับ ดังแบบนี้ครับ สายเปล่าสายที่สามนะครับแล้วก็กดลงมาช่องที่สอง แบบนี้สองครั้งนะครับแล้วก็ลงคอร์ด C นะครับแบบนี้ครับ แบบนี้ครับอ่าแล้วก็มาเกาในคอร์ด C นะครับตอนลงคอร์ด C นะครับ อ่าอันนี้อยู่ในสายที่สามสายเปล่านะครับแล้วก็สายที่สี่นะครับ อ่าก็จะได้เป็นแบบนี้ครับ อ่านะครับแล้วก็ต่อไปครับ แบบนี้ครับ อ่าจับคอร์ด C อยู่นะครับแล้วก็ อ่าเสียงนี้นะครับ สายเปล่าสายที่สองนะครับ กดลงมาช่องที่หนึ่ง อ่าแล้วก็สายที่สองช่องที่สาม อ่ารวมกันเป็น แบบนี้ครับ แล้วก็กลับมาสายที่สองช่องที่หนึ่งใหม่นะครับ แล้วก็ปล่อย แล้วก็ มาสายที่สองช่องที่สามนะครับ แบบนี้ครับ เดี๋ยวผมเล่นคอร์ด C นะครับ แล้วก็จะได้เห็นภาพนะครับ ตรงนี้นะครับ เสียงนี้จะลงพร้อมกับคอร์ด F นะครับ แบบนี้ครับ เสียงนี้ครับสายที่สองช่องที่สามแล้วก็พร้อมกับเบส F นะครับเบส F จะอยู่ตรงสายที่สี่ช่องที่สามนะครับเหมือนกัน แบบนี้ครับ พอลงคอร์ด F นะครับ เสียงจะมาเสียงนี้เลยนะครับ สายที่สองช่องที่หนึ่งนะครับแล้วก็ปล่อย แบบนี้ครับ มาจับคอร์ด F นะครับ แบบนี้ครับ อ่าแล้วก็ พอดีดสายเปล่าสายที่สองแล้วก็มา สายที่สองช่องที่สามอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อจะไปคอร์ด C ใหม่นะครับตรงนี้มันจะเป็นสองรอบนะครับ C F แล้วก็ C F นะครับ มาตรงนี้อีกครั้งนะครับสายที่สองช่องที่สามนะครับ แล้วก็มาคอร์ด C นะครับ แล้วก็เกาในคอร์ด C ก็เหมือนเหมือนเดิมนะครับ สาม สี่เหมือนเดิม แบบนี้ครับ อ่าอย่าลืมนะครับตรงสาย ตรงคอร์ด C นะครับตรงนิ้วชี้ของเราสายที่สองช่องที่หนึ่งดีดพร้อมกับเบสนะครับลงพร้อมกับเบสนะครับ แบบนี้นะครับ อ่ารอบรอบที่สองนะครับ อ่าเรา ก่อนจะไป วรรคต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะครับ อ่าเสียงตรงนี้ครับ ตรง สายที่สองช่องที่สามนะครับ เราจะดีดตรงนี้ครั้งหนึ่งแล้วก็ไปวรรคต่อไปนะครับ อ่าเดี๋ยวผมเล่นให้ดูวรรคต่อไปนะครับ อ่าตรงนี้จะเป็นคู่สายหมดเลยนะครับ อ่าจะเป็น อยู่คู่สายจะอยู่ใน คอร์ด คอร์ดที่เราเล่นนะครับ อ่า เดี๋ยวผมบอกคู่สายก่อนนะครับ อ่า G นะครับ คู่สายที่เป็น ตัว root ของ G นะครับ จะเป็นคู่สายของมันเล่นในคอร์ดในคอร์ดนั้นหมดเลยนะครับ อ่า คู่สายของ G นะครับจะอยู่สาย สายเปล่าสายที่สามแล้วก็ สายหก สายที่ช่องที่สามนะครับ อ่า อ่ะ นี่คอร์ด G นะครับ อ่าคู่สาย สายเปล่า สายสายหกช่องที่สามนะครับแล้วก็สายเปล่าสายที่สามนะครับ อ่าแล้วก็มา C นะครับ C คู่สายจะอยู่ที่เบส C นะครับสายที่ห้าช่องที่สามแล้วก็ สายที่สองช่องที่หนึ่ง และตรงนี้จะเป็น B นะครับ ตรงนี้จะเป็น B สายที่ สี่สายที่ห้าช่องที่สองนะครับแล้วก็สายเปล่าสายที่สองนะครับเป็น B นะครับ แล้วก็ A นะครับ A จะเป็นสายเปล่าสายที่ห้าแล้วก็สายที่สามช่องที่สองนะครับ อ่า แล้วก็กด G ก็บอกไปแล้วนะครับตอนแรกนะครับ เดี๋ยวผมเริ่มเริ่มจากวรรคก่อนหน้านี้ใหม่นะครับจะได้เห็นภาพนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปคู่สายที่ผมบอกไปนะครับ แบบนี้ครับ มันจะไล่จาก C B นะครับ แล้วก็ A แล้วก็ไป G นะครับ แบบนี้เสียงจะได้แบบนี้ครับ แบบนี้ครับ อ่าแล้วก็วรรคต่อไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้พอจบใน G นะครับ ผมจะดีดให้ ให้เสียงมัน ยาวไปอีกครั้งนะครับ จาก G เมื่อกี้นะครับแล้วก็วรรคต่อไปนะครับ แบบนี้ครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นเป็นท่อนไปนะครับ ตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้ก็อยู่ตรงสายที่หนึ่งช่องที่เจ็ดนะครับ แล้วก็ สายที่หนึ่งช่องที่ห้า แล้วก็สายที่สองช่องที่แปดนะครับ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้ครับแล้วก็ต้นต่อไปครับ ตรงนี้สองครั้งนะครับ แบบนี้ครับ อันนี้อยู่ตรงสายที่สามช่องที่เจ็ดนะครับ แล้วก็สายที่สองช่องที่หก แล้วก็สายที่หนึ่งช่องที่ห้า แล้วก็มาตรงสายที่สองช่องที่แปด อ่าจะได้แบบนี้ครับ แบบนี้ครับตรงนี้สองรอบนะครับ ได้แบบนี้ครับและรวมกับต้นเมื่อกี้ก่อนหน้านี้นะครับ แบบนี้ครับ แล้วก็วรรคต่อไปครับ อันนี้อยู่ตรงสายที่ สามช่องที่เจ็ดนะครับ แล้วก็ สายที่สองช่องที่หก แล้วก็ สายที่สามช่องที่ห้า แล้วก็สายที่สี่ ช่องที่เจ็ด แล้วก็สายที่สาม ช่องที่สี่ แล้วก็สายที่สี่ ช่องที่ห้า จะได้เป็นแบบนี้ครับ แบบนี้ครับ อ่าแล้วก็มารวมกันเป็นนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่าแล้วก็วรรคต่อไปนะครับ เป็นวรรคที่จบนะครับ แล้วก็ลง สี่ นี่ครับ อันนี้ก็ อยู่ตรงสายที่หกช่องที่สองนะครับสไลด์มาช่องที่สาม แล้วก็สายที่ห้าสายเปล่า แล้วก็กลับมาดีดสายหกอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็สายเปล่าสายที่สี่ แล้วก็ลงคอร์ดสี่ ก็ได้เป็นแบบนี้ครับ ตัวที่ครับมีมีเม็ดนี้เข้ามาด้วยมีโน้ตตัวนี้เข้ามาด้วย แบบนี้ครับสไลด์มา แล้วก็มาดีดสายเปล่าสายที่ห้า แล้วก็กลับมาดีดสายหก แล้วก็มาดีดสายห้าช่องที่สอง แล้วก็สายหก แล้วก็สายเปล่าสายที่สี่ อ่าแบบนี้นะครับ รวมกันก็ได้เป็นแบบนี้นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ อ่าคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดคอมเมนต์ ใครมีจะให้ผม เล่น intro เพลงไหนแนะนำเพลงไหนก็แนะนำมาได้เลยครับ ก็มีผิดพลาดประการใดก็ อภัยกันด้วยนะครับเพราะว่าผมเล่นไม่ได้ไม่ได้แกะมาจากเพลงที่ผมเล่นครับ ก็ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ